ในนั้นก็มีไอ้หอเราไปดักไอ้เหี้ยนี้กันเถอะ
Enemy. Good. There. We're already inside the next ring. Good strategy.
ใช่ไหมว่าอยู่ในเนี้ย
New kill leader. Wonder what the play was.
เรามองบีบมันอ้อมไม่ได้เดี๋ยวกูใส่อันติ จะมาละ หรือมันอยู่ข้างบนวะ ไอ้หอมาละ ก็แตก สวยเปิดประตูดิเหรอ สวยสวยสวยเปิดทิ้งไว้งั้น มันอยู่มุมนี้ นี่นี่เหี้ย <laughs> ฟูไอ้สัตว์ คนปะวะใช่แล้วใช่แล้วขยับจ้อแจ้จ้อแจ้ด้านหน้านะ
Close in thirty. Nearly there though. Competitors close. Go here.
ไปจัดไปเปิดตีละ โดนไฟ เออไปละ อยู่หลังเนี่ยไอ้เห่ามันโดนไฟแรงมาก
มันใกล้แตกอะตอนนั้น ดาวหนึ่ง
สวย ดาวสอง
ตายหมด บูบูบู
เย็ด เฮ้ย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 เร็วไปเปล่าวะ
โอ้โหเฮียอะไรไม่ได้เลยบอกกู
อ้าวเชี่ยมีคนมา ดาวหนึ่ง
เฮียวะวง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 
วงวง
วง เฮียขวน
จะบีบละ ตรงนู่นวะ เขาอย่าตายนะ เยอะว่ะ จะดาวละ ไอ้เชี่ยเกมค้างไอ้สัตว์เหรอ เกมค้าง เอ้าค้าง เอ้ากูยิงไม่เข้าไอ้เหรอ เอ้าเชี่ยยิงไม่เข้า what
สวัสดี
ไปกดได้อยู่ มันอยู่นู่น มันจะดาวอ่ะเหรอ มันโล มันมาหากูละ
Only two.
อุ้ย วู้ yeah let's go let's go เอ้ยมึงชิวมึงหมดเหรอ อ่าไป
Shield cell here. For when I can't get.
ปัก มาขึ้นมาได้เหรอ กอดแตก โอเค ดาวหนึ่ง เหลือตัวเดียวเองเหรอ เว้ยแตกหมด อ้าวเพื่อนนะ ครับผมไปเลยวะ อุ้ยชิคไหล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  ไหลเยอะเกิน ตีไปแล้วจ้าโอ้มันหนีเหรอ ไม่เห็นเลยไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วย อยู่ฝั่งขวาป่ะเหรอ ไอ้เหรอมันไต่ขึ้นไปแล้ว ดาวหนึ่ง ไหนวะโอ้ยเชี่ยไกลมากเลยวะ skill ละ ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่สลิงขึ้นไปแป๊บนึง กำลังขึ้นไป อุ้ยเอาเชี่ยสอง สองสองตัวเลยว่ะเหา ได้ละได้ละเอาชุบเลย สวย ไปพร้อมบวกต่อ เชื่ออยู่ไหนไม่รู้ว่ะ ไอ้เหาอยู่ที่นี่ว่ะ แม่งวาร์ปหนี อยู่ข้างนอกเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปก็ได้เหารีก่อน
Already missed Alicia. Recharging my shield. One sec.
มันจะมานะเหรอ มันอยู่นี่ละ กอดแตกดาวหนึ่ง แตกหมด เชี่ยเหาวิ่งว่ะ เฮ้ยไม่ได้อยู่มั้งเก็บเลือดเยอะๆกัน ไอ้เหาในบ้าน แตกตีหนึ่งอะเหรอ แตกหนึ่ง มันอยู่ในบ้านนะในบ้านก่อแตก ข้างหลังมึงอ่ะเพื่อนไม่เห็นเหรอ ก่อแตก เอาแตกหมดแล้วเหรอ สวยเอาเชี่ยเพื่อนดาวไอ้เหาเพื่อนดาว